สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูเจ้าเล็กพริกขี้หนู หลังจากสงกรานต์หยุดไปสี่วันครับ เปิดบ่อใหม่พี่น้องโอ้โหอาจารย์กบจัดเต็ม โอ้เจอดินสมอง เล็กพริกขี้หนูก็ <laughs> ไม่ได้อาบน้ำเลยสงกรานต์ พักไปสามสี่วัน โอ้ดินหน้าดินสวยครับแต่ว่ามีเปียก เปียกปนนิดๆ ทีมงานวันนี้เปิดฤดูกาล หลังสงกรานต์ วิ่งกัน สี่คันครับ ยังไม่ครบทีม ก็ ไปเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้น่าจะไปหมื่น หมื่นห้าพันเที่ยวแล้วครับ เจ้าเล็กพริกขี้หนู komatsu PC เจ็ดสิบขีดแปดตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบ common rail ไม่มีเทอร์โบ หกสิบห้าแรงม้าครับ เอส เอ เอ สี่ ดี เก้าห้า แอล อี ขีดห้า เจ็ดตันครึ่งครับตีไปเลย อุ้งกีห้าฟัน นี่แต่ฝนตกก็วิ่งลำบากมากเมื่อเช้านี่ ออกทุลักทุเลอยู่ครับ มีหนืด เดี๋ยวจะให้ดูผลงานการเปิดบ่อใหม่ มันอาจจะโอ้แต่ว่าชั้นล่างนะดินแข็งอยู่ครับ โอ้ดินงามอยู่ด้วยนี่ ดินงามดินงาม เก้าพันเจ็ดร้อยชั่วโมงแล้วพี่น้องเจ้าเล็กพริกขี้หนู ช่วงล่างยังเต็มอยู่ ดินเต็ม เอาร้อยเก้าห้าพี่น้อง จัดเต็มปะเกม โอ้มีหนืดครับมีหนืด มีหนืดนิดนึง เดี๋ยวเอาดินล่างมาปูครับสักครู่ เอาดินดานมาปูเอา ไปแล้วครับ <laughs> บักแจ็คบักเกม โอ้นี่ครับรถไถอิสกิไว้ทำทาง นี่ก็โอ้ มีซึมมีรั่วบ้างครับถูกใช้งานมาเยอะ ภาวนาว่าสองวันนี้ฝนจะตกถ้าตกมาเนี่ยวิ่งไม่ได้เลยครับ ต้องย้ายฐานทัพ เอาร้อยเก้าห้าครับ ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ดี หน้ากากดำครับ โอ้ปาดทางออก ก็ไปเรื่อยๆ ตรงไหนมันนิ่มก็หลบเอา เที่ยวสองร้อยห้าสิบครับ ถ้าดันอีกสามสิบ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
ปีใหม่ครับ
<laughs> เฮ้ย
รายใหญ่จะมาแล้ว
อะไรอะไรกันเนี่ยฮะ
<laughs> เมารายใหญ่จะมาแล้ว
อ่ะวิ่งไปเทไหน
บ้านตะอีครับ
โอ้อะ
ไม่ไกลหรอก ใช่
อ๋อขึ้นไหมขึ้นไหม ดีดดีดขึ้นไหมราคา ปลาคอดเหมือนเดิม เฮ้ยแต่ แต่ดูดินสวยนะ
สวยอยู่
อ่ามีมีมีงอกไหม แต่ว่ามันมันฝั่งนู้นมันเป็นน้ำเนี่ยทำไมล่ะ สมองเลยนะ เดี๋ยวดินแข็งปูเนาะ <laughs> เอา ว่ากันไป ภาวนาวันนี้ฝนอย่าตกเด้อ ฝนตกนี่ตัวไผ่ตัวมันเด้ แม่ ก็ ตอนเดือน ตอนเดือนมีนาไม่ได้มาขุด ขุดถึงไหนแค่นี้บ่
ไม่เหมือน ไม่เข้ามันจะฝนเข้าหน้าฝนเร็ว
โอ้
เมษายน
อ่า ฝนมันมาบ่อยอืม
ฝนมิดโลเลย ขยับไม่ได้เลยมิดโลเลย
ฝั่งนู้นนะ
ครับ
เดี๋ยวต้องให้ลงไปใช่ไหม หรือไง
จะลงได้ไหมล่ะพี่
ได้ครับ ล่างมันแข็งดิ เดี๋ยวเอาดินล่างมาปูไง ปูก็ขึ้นได้แหละ ต้องเปิดมาถึงนี่นี่
รถในหุ้นส่วนมาเลย นอนเละเลยเลยส่วนมา
มีมีคน
แต่น่าจะได้มันคนโคกเลยเนาะ
เอออันของใครเนี่ยอ่า
ได้โคกมันจะดีเลย วิ่งหน้าฝนก็ได้
มีมีคนมาดูด้วยไก่ไหม
ยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็นบอก
เด็กเพิ่งมา ติดงานศพใหญ่ ทางบ้าน
อ๋อ
เห็นตัวเจ็บ
ไงอาจารย์กบฟิตเปล่า
ครับ
ฟิตเปรี้ยเปล่า
บอก สงกรานต์นอนพักฟื้นตั้งสามวัน
เออ
นอนนอนรอทำงาน
โอ้
ไม่ได้กินเหล้ากินอะไรหรอก
จัดไป
จัดแค่วันแรกๆเอง
ชุดเอาวันแรกนะ
สองวันแรก
นอนนั้นนอน
หมดงบประมาณก็นอน
<laughs> เอาว่ากันไป ซื้อมันเครื่องแล้วยังไม่ให้ถ่ายยังไม่เอามาให้ถ่ายเลย ไอ้นายมาวันไหน อ่า โอเค ดำเขียวนนดินแดงเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ อ่ะเดี๋ยวเจอบักแจ็คนะครับร้อยเก้าห้า เอ่อหกสิบห้าแรงม้านะพี่น้องแล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบรอบต่อนาที เดือนนี้เดือนเมษา เดี๋ยวเดือนนี้ส่งงวดวันที่ยี่สิบห้านะครับ สี่หมื่นสองพันหกร้อย แล้วก็เดือนพฤษภาก็จบเลย เดี๋ยวทำทำการโอนไหมน้อง <laughs> ไม่รู้ค่าโอนจะหมดเท่าไหร่ อ่ะ ก็ยังเปรี้ยอยู่ครับนะ เดือนสงกรานต์ไม่ล้างมัวแต่มัวแต่จวดอยู่ จอดไว้ซื่อๆอ่ะ ประเดิม วันนี้น่าจะได้อยู่คนละ สิบห้าหรือยี่สิบเที่ยวครับ สิบกว่าเที่ยวอ้าวบักแจ็ค โอ้ตรงนี้อันตรายมากครับ นอกนั้นผ่านเดี๋ยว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  เดินมาทับหน่อย อุโซมาแล้ว อ่ะชมกันต่อพี่น้อง โอ้มีสายสวยอยู่ แต่ว่ายังมี <laughs> ยังมีซึมอยู่ครับ มีดินสมองเป็นช่วง แต่ว่าชั้นล่างนั้นดินแข็งนะครับ เจอดินดานแน่ พอฝนตกแล้วมันชื้นหน่อยครับ อุโซ่ หก เอ็ม หก หนึ่ง นะครับ ไฟเตอร์ เหลืออีกสองงวดพี่น้องเอ้ย เมษาก็ยี่สิบห้าส่ง ก็จบ นะครับพฤษภาจบ รถก็ยัง ถ้า ล้างดีๆก็เปรี้ยแล้วครับ หัวฉีดยังไม่เคยพังเครื่องยนต์ยังไม่มีควันครับ ผมใช้น้ำมันเครื่อง อาร์ ซี ของเชลนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ให้จานกบทายหน่อย เดี๋ยวเอามาให้ครับซื้อมาแล้ว โอ้หลอดไฟตรงนั้นแตก เอวยังมีขยับอยู่นะครับเพราะว่าตั้ง safety ไม่เป็น นะครับ เรียกช่าง Komatsu หรือว่าช่างผ่านมาก็ไม่มีใครมาตั้งให้ครับ <laughs> นะ เราหมด พี เอ็ม แล้วหมดประกันนะครับ อ่าเอวยังคือมันไหลครับมันไหล ช่วงที่มีปัญหา อ่ามันต้องตั้ง safety ตั้งค่าเบรก ก็ช่าง Komatsu ก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แต่ไม่ได้แวะมาครับ อ่า เพราะว่าเรา หมด พี เอ็ม แล้ว นะครับ ท่านใดที่ตั้งได้ก็แวะมาช่วยนะครับอ่า เดี๋ยวให้ค่า ค่าแรงค่าน้ำมันนะครับ อืม หรือว่าช่าง Komatsu ดูอยู่ อยากจะทำให้เล็กพริกขี้หนูนั้นเปรี้ยนะครับ เอวมันไหลครับมันไหล เกิดจากน่าจะพระผ้าเบรกหมด <laughs> นะ ถ้าผู้บริหารดูอยู่ก็ให้ช่าง Komatsu ผ่านมาก็แวะมาตั้งให้หน่อยครับอืม เพราะว่าผมก็ทำคลิปให้ Komatsu นั้น ตลอดกาลครับ นะทำให้คนดูทั่วประเทศทั่วโลก โดยไม่ได้ค่าอะไรนะครับไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มีอะไรตอบแทนทั้งสิ้นนะครับ อืมถ้าท่านมาก็ลองมาช่วยหน่อย เพราะผมก็เป็นสาวก Komatsu คนหนึ่งนะครับที่ ซื้อ Komatsu มาใช้เบ็ดเสร็จตกที่สองล้านห้านะครับคันนี้ แม่วันนี้ขอระบายนิดๆหน่อยอ้าว <laughs> หก เอ็ม หก หนึ่งนะครับ Direct Injection โอเคผ่านครับโอ้จารย์กบจัดเต็มกล่องเลย โชว์เลยครับวันนี้ สองร้อยห้าสิบบาท พอได้ครับพอไปได้ มาฟ้ามืด ครึ้มเลย รถวิ่งวิ่งไกลเหมือนกันนั่นนี่ ไปกลับประมาณ โอ้ ไปกลับเจ็ดแปดโล เจ็ดโลแปดโลได้อยู่ครับดูผลงานอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ออกน้ำครับ ออกน้ำแล้วก็เจอ เจอดินสมองตรงนั้น เป็นช่วงนะครับ แต่ถ้าลึกลงไปก็ เป็นดินเหนียวเลย แล้วก็ดินแข็ง อืม มีพาพี่น้องมาชมกัน สิบ เอ่อสิบแปดนะ วันที่สิบแปดเนาะ เดี๋ยวขอตัวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปดูมวยช่องเจ็ดสี ฉีกทุกความมัน ก็จะกลับมา ทำคลิปให้พี่น้องชมต่อ ดูท้องฟ้านะครับ โอ้มืดเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าจะจะโดนไหมวันนี้ <laughs> ตรงนี้ถือว่าเป็นที่ต่ำ ดูอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นน้ำนี่พี่น้องดู เป็นบ่อน้ำนี่ครับ บ่อน้ำ โอ้ปลาเยอะนะนี่ อาจจะน้ำซึมมาครับมาขุดบ่อตรงนี้อีกอีกลูกหนึ่ง นี่ครับ มีซึมมา ตรงนี้นี่นิ่มเลยครับ เดี๋ยวเปิดหน้าดินตรงนี้ไปก็ น่าจะดีขึ้นครับ อาจจะลงไปข้างล่าง อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ